เอา สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ นี่ก็มาดูรถอีซูซุ อีซูซุร็อกกี้นะครับ เครื่อง 165 คันนี้ขายนะครับ ขาย เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายใน สภาพภายในนะครับ นี่ขายตามสภาพพี่น้อง นี่หัวภายใน แอร์ นี่ พวงมาลัย นี่คันนี้ ร็อกกี้ ร็อกกี้ เดี๋ยวจะลองขับดูสักเที่ยวนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพ นี่ กระบะอลูมิเนียม คันซี คันซี เบรก ทิฟฟี่ ท่านใดที่มองหารถนะครับ นี่ รถใช้งานอยู่นะครับ นี่รถใช้งาน ขายตามสภาพ เจ้าของบอกว่าเท่าไหร่ 30 หน่อยๆ เดี๋ยวมาคุยกันเอา ยางก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ ยาง ส่วนอย่างอื่นแหนบเนิบก็ คันซีซับหน่อย ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพ นี่ใครที่ทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยๆ ที่อยากได้รถเอาวิ่งงาน นี่ก็ถือว่าราคาไม่น่าเกลียดนะ นี่ก็มาต่อรองกันเอานะครับ นี่ ถ้าตกลงกันได้ก็ขอค่าคอม 10,000 นะครับ 10,000 คันนี้ อุ้ย เดี๋ยวดามเกียร์เขาพี่น้อง แหม สุดจัดปลัดบอก <laughs> แหม บ่ใจ้ธรรมดาครับ นี่ด้ามเกียร์เพิ่งเคยเห็นครับ นี่ดูช่องแอร์เขา เนี่ย ตรงนี้ไม่ให้แล้ว เอาไปให้คนขับหมดเลย นี่ เพราะว่ารถส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับ นี่เบาะตรงนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของเขาดู อันนี้ขอค่าคอมเลย ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นี่ ใครที่หารถนี่คือสภาพพร้อมใช้ พร้อมใช้ 30 ราคา 30 ขอค่าคอม 10,000 ไป เนาะ 30 30 ขอค่าคอมสัก 10,000 ตัวนี้ นี่ก็ยางหน้าโอเคครับยางหน้า นี่สภาพ รวมๆนะครับรวมๆนี่รถวิ่งดินเดี๋ยวเราให้ใส่ดิน วิ่งดูเลย เดี๋ยวให้ใส่ดินเดี๋ยวดูตอนวิ่งดินนะครับว่าเครื่องจะเป็นยังไง สภาพเครื่องเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูตอนการใส่ดินของเขา คันนี้ผมว่า ท่านใดที่มองหาอยู่ก็น่าจะเอาไปใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับราคานี้30เอามาใช้งานเลย ถ้าขับเองอะไรเองก็หนึ่งฤดูกาลนี้ก็ น่าจะคืนทุน นะครับน่าจะคืนทุน นี่ เครื่อง165นะครับเครื่อง165นี่ใครที่สนใจนะครับสอบถามได้เลย ในช่องดัมซิ่งดินด่วนเอาดินระเบิด ดัมซิ่งดินระเบิด หมายเลขโทรศัพท์ครับ 082 869 6263 นะครับ นี่ติดต่อได้เลย ขอค่าคอมนะครับค่าคอม10,000พร้อมจบ กระบะ โอเค ตูดบุบนิดนึงนอกนั้นก็กระบะสวยเดี๋ยวดูกับพื้นก่อนครับพื้น โอ้โหพื้นไม่มีทะลุนะครับนี่พื้น โอเคครับโอเค ใส่ดินก็สวยเลย ไม่เยอะด้วยนี่ ได้เปรียบเขาเฟืองท้ายใส่มาอย่างดีครับ เห็นถามคนขับบอกว่า ลูกพี่ เดี๋ยวจะถามแกก่อน ยกหัวให้ดูหน่อยได้ ยกหัวดูเครื่องหน่อยไหม ยกเลยผมเปิดตู้ไว้แล้ว เดี๋ยวดูเครื่องดูสภาพเครื่องก่อน เดี๋ยวต่อรองกันหน้างานเลยเดี๋ยวผมขอค่าคอม10,000โอ้ยกหัวเบาปิวเลยนี่
เอาวิวแล้วเนาะ
โอ
เครื่อ้งกิ๊บแล้ว
นี่เครื่องเอายกเลยยกเลย เครื่อง
โอ้ยลูกแห้งมัน
เอาล็อกเลยเกือบนี่ โอ้ไม่มีเยิ้มเลยเนาะ
โมไม่เยิ่ม
โอ้ประหยัดน้ำมันไหมนี่วันหนึ่งหมดน้ำมันกี่
วัดเติมวันนี้วิ่งงานอย่างนี้วันละถังละ400
วันละ 400ถังเดียว
ถังเดียว
ไม่หมดอีก โอ้นี่ถ้าอยากได้หัวใหม่ดีๆก็เปลี่ยนแต่หัวจบเลยเนาะ
เป็นหัวจบเลย
เออ นี่แนบก็ไม่มีผิดรูปนะ ไอ้เฟืองท้ายของอะไร
คนไทยมันลดลง743
743แบตใหม่2ลูก
แบตใหม่2 ลูก
แบตใหม่2ลูก นี่วิ่งน้ำมัน400
เออ
เขา10เราก็10เขาได้10เที่ยวเราก็10 เที่ยว
เออ เออของเขาหมด2 ถัง
นี่คันละ900,000
<laughs> 900,000ได้เหมือนกัน
น้ำมันหมดประมาณ2ถัง
เออของเราหมดแค่ไม่หมดพอถัง
ของเราหมดถังเดียวกว่า
ไม่ถึงไม่หมดถังเลย ถัง 400
เขา เครื่องมันเนี่ยเนาะนี่เนาะเครื่องมันแค่165
165
ประหยัดน้ำมัน เอาใส่ดินเลยเดี๋ยวลองดูไอ้ใส่ดินวิ่งดูดิ
เอาอยู่บ่ห้วย
เครื่องแห้งกิ๊บเลยว่ะ
อันนี้มันเครื่องไหน165
165
165ถ้า175มัน อันนี้รหัสเครื่องอย่างนี้ เดี๋ยวให้ผม
สวยว่ะ
อันนี้มัน รหัสเครื่องมันเท่าไหร่ ไหนรหัสเครื่อง
นี่กำลังก้มดูก่อน
รหัสเครื่องอยู่ทางไหนครับ
สวยครับ เปลี่ยนหัวใหม่กิ๊กเอ้ย
กิ๊กเลยเดี๋ยวเขาใหม่กิ๊กเลย
กิ๊กเอ้ย
เจ้าของเมื่อย
เปลี่ยนหัวใหม่ก็ทำสีกระบะนิดหน่อย กระบะนี่ใส่ดินไปนี่สวยเลยครับนี่ ใส่ดินเลย
เลยกับบักเล็ก ยอดเลย
ของเขาใส่4ตักนี่ใส่3ตัก ดินเต็มกล่องเลยแล้วนี่ ผมเอาไปใช้นะครับนี่คันนี้ ราคา เอาไปทำเก็บ อะไรนี่รายละเอียดหน่อยหนึ่งเก็บท้าย หน่อยเดียวใส่บังฝุ่นให้ดูดีหน่อย ก็สวยแล้ว แจ๋ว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 ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ช่องดัมซิ่งดินระเบิด ครับเบอร์โทร 082 869 6263 นะครับ
เครื่องสูบ
นี่ ให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยเครื่องไม่มีเยิ้ม
อ๋อ เป็นคัสซี KS ครับนะพี่น้อง
เห็นแล้วบ่
บออันนี้คัสซีมัน คัสซี KS ครับ
เครื่องนี่ไม่ต้องห่วง
เครื่องแห้งดีเลย
แห้งกิ๊บ
เครื่องแห้งดีครับ อะไรโต
แต่คันซีเล็กหน่อย แต่คันซีมันเล็กแต่กระบะมันเล็กแค่นี้มันก็โอเคอ่ะ
เป็นคัสซี KS เป็น KS มาเครื่องมาหัวมา
มีเล่มมีทะเบียนพร้อม โอน อ๋อส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับผม
พี่จับไว้
ฮะ
จับไว้
โนนใต้ก็เลย นี่ยกดำครับยกดำโชว์ เอี้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว กระบอกซึมนิดหน่อย เอ๊ะพอเอาไปใช้อยู่นี่นะ ราคาน่าจับต้องได้นะครับนี่ โอ้ดูใส่ดินครับ อ๋อเดี๋ยวดูคันนี้ ใส่อัดกล่องให้ดูหน่อยดิ ไปเลย เดี๋ยวให้ใส่อัดกล่องวิ่งดูดิ เสียงเงียบกริบเลยครับนี่ ร็อกกี้นะครับร็อกกี้ ใส่หัวร็อกกี้ เอ๊ะ เบรกดีครับนี่จิบจิบ เดี๋ยวมาลองดูว่าใส่ดินแล้ววิ่งดูออกตัวดูสิ ราคานี้นี่เอาไปวิ่งหนึ่งฤดูกาลนี่ได้เงินคืนเลยนะครับนี่ เอ๊ะ จะเอายังไงเนี่ย ถ้ามีคนขับนี่ซื้อไปเลยดีกว่ามั้ง โอ้สุดจัดเลยครับนี่200คันนี้ ของเสียอ้นเขา ถือว่าสภาพนี่กิ๊กเลยครับ นี่ตักดินครับใส่กี่ตักแล้วนี่ เนี่ยกระบะอย่างเงี้ยใส่แล้ววิ่งดินสวยเลยครับนี่ไป ไหม โอ้วิ่งเทใกล้ๆตรงนี้เอง เอาแถม ไป แน่ นิ่มๆครับนิ่มๆ ดูครับ แจ๋วอยู่ เดี๋ยวไปคุยกับแม่บ้านก่อน ซื้อเอาไปเสริมทัพทีมงานเราสักคันก่อน เนี่ยคันนี้โอเคครับ โอเค เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ